อ่ะนี่ คือ ทางออกนะครับ นี่นะครับ ก็แก เร่งดันนะครับนะครับ เห็นตรงนี้เนาะ ใกล้อยู่เต็มแล้วนะครับ
ถ้ามันน็อกมันน็อกไหนบอกแล้วปลาแข็งแรง น้ำ เยอะไปหมด
ดูนะครับ
น้ำอะที่มันเยอะอะเพราะว่านี่ด้วยมันล้างนี่แล้วมันติดสลิงด้วย
ก็ปลาที่ บางค้านะครับ
ไปไม่ต้องเยอะเพราะมันใส่แล้วก็เติม มันไม่พอ
กำลังตักขึ้นรถมานะครับ
เฮ้ยเถ้าแก่ไปไหนล่ะ ไปเหรอ เถ้าแก่ตับอ่ะ นี่ เออ มันจะถึงเถ้าแก่ตับนะเนี่ย นะ จะถึงเถ้าแก่ตับนะ
จะเต็มแล้วนะครับ ก็คนรถตักน้ำออกนะครับ
แค่ตรงท่อนู่น
นะครับก็
เดี๋ยวเครื่องดันส่งไปเลยมัน
คนงานก็จะ ไล่ปลามานะครับนะครับ
ตามแคบตรงท่อเลยขยายไปนู้นหน่อย
ไล่ปลามา
น้องลงขยายหลักหน่อย ตรงท่อหน้าปต
นี่นะครับ คือ จะไล่ปลามานะครับ อยู่ในอวนแล้วนะครับครับแก่ปูอวนแล้วก็จะลากอวนมาก่อนนะครับลดน้ำแล้วลากอวนมานะครับนะครับ
ขยายตรงท่อหน่อย
ก็น่าจะ1 คันรถนะครับ1 คันรถจะพอใส่หรือเปล่านะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับนะครับนี่ครับนะครับ ก็จะ ออกไปนะครับทุกท่านนะครับออกไปนะครับนะครับ ครับ ค่อยๆลาก ปลาอยู่ในอวนนะครับนะครับค่อยๆลากปลามาเรื่อยๆเนาะนะครับ ต้องขีดน้ำนี่คือออกเอาไว้นะครับทุกท่านนะครับคือออกเอาไว้นะครับที่เห็นน้ำนี่เนาะนะครับคือไม่ให้ปลาเขาน็อกก่อนนะครับ นี่นะครับที่เห็นปลาแล้ว นี่เนาะนะครับ
ก็พยานกันของเขาคนไหนทุกอย่างครับ
ประมาณไปแล้วนะครับไปแล้ว1คันรถนะครับอันนี้เป็นคันรถที่2นะครับอยู่ในอวนอยู่นะครับ ยังอยู่ข้างนอกนู้นอีกนะครับอยู่ ข้างนอกกำลังวิทน้ำเสียงท่อดังอยู่นี่นะครับ
ใจออกไหนหลอมนั่นออก
นี่นะครับ
ไปทอดเลยไหมไปทอดเลยไปทอดเลยไหมไปทอดมา
ฉีดน้ำนี่คือออกเอาไว้นะครับ ออกเอาไว้ไม่ให้เขาน็อกนะครับ
ไปถึงท่อมันก็อยู่
เออ
เจ๊ไม่อย่างนี้น้ำไม่ต้องเดินนี่มันติด
ก็จะรวมไปตรงนู้นนะครับ ตรงที่ไฟตรงคนถอดเสื้อนู่นนะครับ รถสองคันนู่นนะครับ รถลอยอยู่นู่นนะครับก็จะค่อยๆลากไปเรื่อยนะครับจากตรงนี้เนาะเนี่ย น้ำนี่ก็จะฉีดอย่างนี้ไว้นะครับฉีดเอาไว้นะครับ จะมาตักขึ้นรถตรงนี้นะครับ ต้องมีกระมังตรงปลายมือตรงนี้นะครับเนี่ยปลายหมวกกันเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับจะมาล้างตรงนั้นนะครับ ไปกันยาวๆกับผมเลยนะครับวิดีโอยาวๆเลยเนาะนะครับ จะฉีดน้ำไว้อย่างนี้นะครับ น้ำที่ฉีดไว้อย่างนี้ออกปลาเขาไว้นะครับไม่ให้เขาน็อกเลนนะครับ อันนี้จะน็อกเลนไม่ให้เขาน็อกเลนนะครับแล้วก็อันนี้ก็มีปั๊มหางอีกนะครับจะมาล้างขึ้นรถคันนี้นะครับตรงนี้เนาะครับ หนึ่งคันรถไปแล้วนะครับหนึ่งคันรถไปแล้วนะครับอันนี้เป็นคันรถที่2นะครับ มาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ ไกลๆนี่ก็ออกเอาไว้อยู่นะครับ
เรียนไม่เก่งยังไงก็เรียนไม่ดีกว่า ติดคู่นั่นนึกเลยไม่เอาแล้ว ระวังไปโดนมาตรฐานชุมชนนะ
ไปดูในรถนะครับ
ป้ายังไม่มีรถเลย ไป
มาดูตรงนี้นะครับ ไปดูข้างล่างนั้นปลาที่ออกไว้อยู่นะครับนะครับ
ยาวอ่ะ
ข้างล่างเนาะนะครับ แขกท่านหนึ่งก็เอาน้ำฉีดนะครับ ฉีดไปให้ปลาน็อกนะครับ ก็ตัวนี้ก็วิ่งน้ำอยู่นะครับก็วิ่งน้ำอยู่ทางซ้ายทางขวานะครับ ปลาทั้งนั้นนะครับนะครับ รถคันนี้จะพอใส่หรือเปล่านะครับครับไปหนึ่งคันรถแล้วนะครับ อยู่ในวันนี้ไปหนึ่งคันรถแล้วอันนี้คันรถที่สองนะครับนะครับ
ยาวแล้ว
ส่งมานี้แหละ
น้ำมันอยู่ข้างนอกแล้วต่อ
ฮะ
สายยางมันอยู่ข้างนอกเหรอ
พอแล้ว เสียงดังหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับเสียงดังหน่อยนะครับนะครับเพราะว่า เสียงท่อทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนะครับ ท่อวิ่งน้ำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับนะครับ ซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งนะครับนะครับ
ให้จุดมาไปได้ต่อ
ป้า
เจ๊ เจ๊